ตลอดเวลากว่า หก ปี ที่โครงการทรูปลูกปัญญาได้มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพของเยาวชน และคุณครูในพื้นที่ห่างไกล ผ่านโครงการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้สู่โรงเรียนทั่วประเทศ ซึ่งจะช่วยเปิดประสบการณ์ทางการเรียนใหม่ให้กับทั้งคุณครูและเด็กๆ ในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภาคของประเทศ ปัจจุบัน ทรูปลูกปัญญาได้ติดตั้งและส่งมอบชุดอุปกรณ์และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ ครอบคลุมทั้งโปรแกรม แปด กลุ่มสาระ และ True Click Life ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลไปแล้วกว่า ห้าพัน โรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนการร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร พนักงาน และคู่ค้าทางธุรกิจของกลุ่มบริษัท True
เราภูมิใจมากที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ทรูปลูกปัญญานะคะที่ได้ทำการไปติดตั้งจานดาวเทียมให้กับเด็กนักเรียน ในจังหวัดแพร่
เราก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ทาง True ให้โอกาสเราในการเป็นตัวแทนนะครับไปติดตั้งมอบรวมถึงการมอบความรู้ความเข้าใจให้กับน้องๆ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ที Telecom and Satellite เป็นอีกหนึ่งตัวแทนในพื้นที่จังหวัดน่านของ True ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนการติดตั้งสื่อ True ปลูกปัญญาให้กับโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงโรงเรียนบ้านขุนน้ำน่าน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เด็กๆที่นี่ตื่นเต้นและดีใจที่โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ True ปลูกปัญญา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเขาจะสามารถเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะและความรู้ได้อย่างเท่าเทียมกับโรงเรียนในเมืองใหญ่
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาร่วมงานได้มีหลาย ๆ ครั้งที่ได้ออกมาร่วมกับทีมงานช่างที่มาติดตั้งนะครับ ก็พบกับทางครูอาจารย์กับนักเรียนที่เขารู้สึกยินดีที่ได้รับสื่อการเรียนการสอนสื่อดิจิตอลเหล่านี้นะครับ รู้สึก ภูมิใจในลึก ๆ ที่เรามีส่วนหนึ่งที่โอกาสเล็ก ๆ ให้กับเด็ก ๆ นะครับ โรงเรียนต่างๆเนี่ยกว่าจะไปนะครับ เส้นทางยากลำบากมากๆนะครับ ก็มาเจอมาเห็นอะไรต่างๆ ที่เราก็โอเคได้โอกาสเล็ก ๆ ที่เราได้ช่วยกับสังคมในเมืองน่านได้ครับ
ขอขอบคุณ มากๆนะคะที่พี่ๆมีความเมตตาให้แก่พวกหนู หนูขอให้พี่ๆมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณครูและเด็กๆที่โรงเรียนบ้านขุนน้ำน่าน พร้อมแล้วที่จะติดปีกพัฒนาการเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด เช่นเดียวกับอีก ห้าพัน โรงเรียนที่อยู่ในโครงการทรูปลูกปัญญาทั่วประเทศ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ทรูปลูกปัญญาเชื่อมั่นว่าประเทศเราจะพัฒนาไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา